ตอนนี้นะคะอยู่ไหนนะคะ
เดี๋ยวถ้าตรงไปล่ะ
เธอต้องเลี้ยวซ้ายค่ะ อยู่ดีก็มาปั่น
อ้าวซ้ายจ้ามันไม่ซ้ายซ้ายซ้ายไง
ซ้าย
ลุงเอาเรืออะไรให้เนี่ย
นี่ไงมันจะมาแล้วมันจะซ้ายแล้ว นี่มัน ย้อนไวมากเหมือนปั่นเรือเมื่อก่อนเราต้องไปปั่นที่ไหนเขาดิน เออถูกแล้วกิฟซ้ายไว้ นี่นะคะอุทยานเขางู ตอนเย็นเราเลือกมาตอนเย็นเพราะว่า ตอน ซ้ายค่ะกิฟ
บังคับง่ายเหลือเกิน
กิฟมันต้องบังคับอย่างเดียวอะ
ไหนปั่นถอยหลังบ้างสิ
เอาไปเถอะ มันต้องไปทางเนี้ย
รู้แล้วมันบังคับไม่ได้ไง แล้วลุงก็แบบ
ลุงบอกว่าให้เวลาเรา3
ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย
ชั่วโมงจะบ้าเหรอ
หมาดูหมาเลย
โหย อุ้ยมีตัวอะไรว่ายน้ำด้วย เราต้องไปช่องนี้
รู้จ้ะ แต่บังคับยาก ไม่ใช่รอง
นี่ไงมันก็จะ แล้วถ้าให้มันตรงอ่ะ
ก็หยุดอ่ะ ก็ไม่ต้องแบบอะไรอ่ะ
อ๋อ <laughs>
เคยปั่นที่
อุ้ย
แต่ถ้าไปผิดทางเมื่อไหร่ก็ปั่นกลับเลยนะ
หมายถึง เหมือนกระแสน้ำมันก็ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เอา ถอยถอย หายใจไม่ออก
ไม่ได้ เลี้ยวซ้าย อ้าวซ้ายหน้าไปอีก
ซายไม่ได้หันมาทางนี้หรอ
ใช่ไงแต่ว่ามันซ้ายแล้วมันต้องไง
นี่ไงมันต้องรอให้มันแป๊บหนึ่งก่อน สภาพเรือลุงก็แบบ <sighs> นั่นแหละ ซ้ายไว้ <laughs> นี่คือน้ำตื้น
เดี๋ยวนะ ลุงบอกให้ไปทางนี้ใช่ไหมไปทางโน้น
ใช่ทางนี้ มึงคิดว่าไปทางนู้นเหรอ
ใช่ไปทางนี้แหละแต่ว่ามันโดน
นั่นไง ก็มันเตี้ยแล้วไง เราเจอน้ำตื้นแล้วนะคะเราต้องถอย
แต่ในเมื่อแกบอกว่าให้ไปทางเนี้ยไปทางซ้ายอะแล้วทำไมมันถึงตื้นอยู่อะ
ก็ทางนี้ไงคะเมื่อกี้เรามาจากนู้นไงแล้วก็ต้องเลี้ยวซ้ายถูกแล้วไง ก็ต้องถอยหลังสิ ก็ที่ถามลุงเมื่อกี้ไงว่าไม้ขอนเนี้ย
แล้วให้ชิดซ้ายไว้ไงใช่ไหมล่ะ เราก็ชิดซ้ายมาตลอดแล้วไง อ่ะถอยหลังอีกก็ได้
ทีนี้ก็ต้องกลับขวาแล้ว
ถ้าเราซ้ายตลอดเราก็จะวนกลับไปมุมมันได้เหมือนเดิมใช่ไหม
แต่มันก็จะไปติดที่เตือนไง
เรากำลังจะหมุนวงกลมกลับไง
ขวาดีกว่าไหมอะ
โอเคขวาไปได้ ไม่ได้ให้อาหารปลาเลยเนี่ย
กลับมาช่องน้ำเดิม ไปดูว่าเราจะสามารถเป็น ก็สายไปดิ หรือไง
ใช่กำลังจะไปซ้ายแต่มันไม่ไป พยายามอยู่ เนี่ยขับรถง่ายกว่าว่ะ ขวาขวา เนี่ยไปซ้ายก็ไม่ไปเนี่ย ถอยถอยถอย
เนี่ยมันซ้ายมันต้องผลักมาทางเนี้ยหรือเปล่า เนี่ยเห็นปะมันก็จะเอียงซ้ายแต่เมื่อกี้ผลักไปทางนู้นมันก็ เนี่ย
ออกกำลังกายนะ กูอยากจะไปตรงนั้น
เอาปั่นถอยหลังแล้วอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยก็มีคน รายที่สอง กำลังออกจาก กำลังออกจากฝั่ง
เออมาติดด้วยกัน นู่นอ่ะ นี่เธอโอเคไหมเนี่ย
เนี่ยเห็นปะถ้ามันก็ไปซ้ายเนี่ย แต่ว่ามันฝืดหน่อย
ก้อยทางซ้ายได้ไหม
เราจะพ้นกอหญ้านี้ไหม
ไม่พ้นสิ
<laughs> สะอาดให้มันครบ10เรา
ไม่ต้องซ้ายแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องซ้าย
ก็ปัดขวาดิ อืม โหลมเย็นมาก ขวา <laughs> ดู อ้าว
มันไม่มีตรงเลยเหรอ
รอไว้
ถ้ากูแบบไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยมันตรงไหม
ไม่รู้ นี่ไง ใช่